ว้าว มาครบเลย ส่งเสียงดังมาครับ 4EVE โอ้ยทำไมวันนี้กระชุ่มกระชวยหัวใจหมดเลยครับเนี่ย เมื่อกี้ก็เจอกับเดมี่ โอ้โหสุดๆ เจอเดมี่ เจอดิเลน เจอครบวงด้วยอ่ะเชิญทักทายแนะนำตัวได้เลยครับ
สวัสดีค่ะ พวกเรา 4EVE สวัสดีค่ะ
โอ้โห วันนี้เป็นยังไงบ้างครับ มาด้วยความสดใสมาก ๆ และเชื่อว่าเป็นแฟน ๆ ของ Disney Plus Hotstar กันอยู่แล้วใช่ไหมครับ
แน่นอนอยู่แล้วค่ะ
แชร์ให้ฟังหน่อยแต่ละคนดูอะไรดูคอนเทนต์อะไรกันบ้าง
โอ้จริงๆ Disney Plus Hotstar เนี่ยเขามีคอนเทนต์เยอะมาก ๆใช่
อ่าฮะ
แต่ว่าถ้าจะต้องเลือกก็คงเลือกเรื่อง Turning Red ค่ะ
Turning Red เหรอ
ใช่ เพราะว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับความสัมพันธ์เพื่อนด้วยแล้วก็ครอบครัวด้วยที่สำคัญนะคะ
เออ
น้องอาอายของเราเป็นคนพากย์ในบทเหมยลี่ในเรื่องนี้ด้วย
เออ ใช่
นี่เป็นตัวเอกเลย
ใช
แหมเมื่อ่ กี้พอไมค์พูดว่า Turning Red เมื่อกี้แบบนี่ ออกอาการเลยทีเดียวแบบ
พูดดี
เพื่อนตอบดี พูดดีมาก คนอื่นๆล่ะแชร์ได้ด้วย
ก็ส่วนตัวของพันชอบเรื่องโคโค่ค่ะ
อ๋อ่
ใช
โอ้โหเนี่ยเรื่องคือแบบมีหลากหลายคอนเทนต์ตอบโจทย์ไม่ใช่แค่เด็กนะฮะ ผู้ใหญ่ทุกเพศทุกวัยทุกคนเลยจริงๆ คอนเทนต์มากมายหนังภาพยนตร์ซีรีส์สารคดีนะครับ4EVE ก็ชอบทั้งวงเลย
ใช่ค่ะ
ชอบเหมือนกันชอบ4EVE ทั้งวงเลยนะฮะ <laughs> แล้วก็ Disney Plus Hotstar ด้วย เดี๋ยวเราเจอกันด้านในนะ
ได้เลยค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมเชิญเล ย เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
นี่สนุกสนานกันไปครับ ใครที่รับชมผ่านทางไลฟ์อยู่ตอนนี้บอกเลย Disney Plus Hotstar Open House ครั้งแรก